<coughs> สำหรับคนที่รักสัตว์ทั้งหลายเนี่ย วันนี้เนี่ยผมได้อยู่กับคุณลิเพเลเพล เรียกว่าลุงสีแล้วกัน ลุงสีเนี่ยแกเป็น farmer ผู้ที่เปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์มาอย่างยาวนาน และผมเนี่ยได้รับคำแนะนำจากเขามามากพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ยังไงถูกกับสถานการณ์หรือว่าสถานที่ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเลย มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำความรู้ที่ได้มาเนี่ยมาเผยแผ่ให้แก่ทุกคนได้เห็นและได้รู้กัน เพราะงั้นเนี่ย มันกลับมาอีกแล้วครับผมกับ จัดอันดับ สัตว์ใน Grow the Garden <laughs> โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ อย่างที่พูดไปเลย มันคือมีอัปเดตใหม่เข้ามาก็คือตัวของ Luna Event เนาะก็จะมีสัตว์เพิ่มเข้ามาประมาณ 4-5 ตัวได้ปะ หรือมากกว่านั้นวะ2 4 6คือมันก็ 4-5 ตัว แต่ว่ามันจะมีคนละเวอร์ชันกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยได้เวลาเรื่องงานงามดีฮะเพื่อที่จะมาจัดอันดับเนาะแล้วก็ตัวของอัปเดตถัดไปที่เขามีเกริ่นๆเอาไว้เนี่ยก็คือซีเกนจากีซีเกนซอมบี นั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นอัปเดตสัตว์ใหม่มั้งในตัวของสัปดาห์หน้า คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเล่นครบ2 ล้านกว่า เขาจะเพิ่มสัตว์ใหม่เข้ามาก็คือซีเกนจากีนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยถือวิสาสะมาจากอันดับก่อนแล้วกันนะ อันดับตัวนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าตามความคิดเห็นของผมโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่า เมื่อกี้เห็นไม่เหมือนกันหรือว่าคิดว่าตัวนั้นตัวนี้ดีกว่าเนี่ยก็บอกมาได้ แต่ว่าในตอนคลิปนี้เนี่ยผมจะมาจัดตามความรู้สึกของผม และ ตามจริงๆก็ตามความโหดของมันนั่นแหละ เพราะว่าผมไปอ่าน skill มาดูแล้ว แล้วก็บางตัวเนี่ยผมก็ได้ใช้คร่าวๆไว้ด้วย ก็จะได้รู้ว่าบางตัวเนี่ยมันดีหรือว่ามันแย่ยังไงฮะ ผมจะได้เรียงไปเลยนะ เริ่มจากกระต่ายเนี่ย มันจะกินแครอทแล้วก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับแครอทที่มันกินไป ก็คือเราต้องปลูกแครอทในฟาร์มเนาะทั้งสองตัวเลย เพราะงั้นเนี่ยคือแครอทอะมันเป็นของที่กากสุดเลยเว้ย แล้วก็กระต่ายก็ได้จากไข่ที่มัน uncommon สุดตัวนะ common ดิ เพราะงั้นเนี่ย เอานี่แล้วกันนะกระต่ายแล้วก็ส่วนลูกพ่อ ส่วนแมวเนี่ย มันเนี่ยจะ มีโอกาสที่จะไปนอน แล้วเจ้าตัวของพืชผลที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมันจะขนาดใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วก็ได้อะถ้าบางตัวที่มีเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูได้ นี่มันจะนอนอย่างนี้อ้าวแล้วถ้าสภาพนี้จะ เอาอ้าว <laughs> ถ้ามันนอนอย่างนี้แล้วมันจะหมายความว่ายังไงอะมันก็ไม่ได้อะไรป่ะ ประมาณนั้นฮะผมโอ้แย่เลย ซึ่งถามว่าดีไหมเนี่ย ผมว่ามันก็เฉยๆนะ ไม่ต่างจากแครอทเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะไปเพิ่มขนาดให้กับพวก candy อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเนี่ยก็อยู่ข้างบนไปด้วยกัน เจ้าตัวมันมี2สีใช่ป่ะไหนว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มันทำงานเหมือนกันน่ะมันหรือว่าไม่มีวะ อาจจะไม่มีก็ได้หนอนพวกมันเนี่ยจะช่วยให้พืชที่เป็นประเภทใบเนี่ย โตได้เร็วขึ้น 1.25% ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งฮะซึ่งพืชที่เป็นประเภทใบเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนี่ต้น mango อันนี้ไม่เกี่ยวต้น candy อันนี้ไม่เกี่ยว พวกแบบว่าที่เป็นใบทั้งหมดอะอย่างเงี้ยก็ใช่ ประมาณนั้นเราจะทำให้โตเร็วขึ้น 1.5% ถามว่าดีไหม ก็อยู่นี่แล้วกันเพื่อน ส่วนไก่เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่ามันจะต้นตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการฟักไข่ของเรา 10% ถือว่าเอาไว้แบบว่าฟักไข่ได้ดีมากเลยแล้วมันสามารถจะ stack ได้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณมีไก่5ตัวในฟาร์มเนี่ยมันก็เพิ่มความเร็วไป 50% น่ะคิดดูแล้วกัน แล้วยิ่งที่เป็นไก่เวอร์ชันนี้เนี่ยอันนี้คือ 20% เพราะงั้นเนี่ยมันจะดีกว่ามากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมี5ตัวเนี่ย มันจะ 100% เลยเหรอ อุ้ย มัน stack กันได้แต่ผมไม่รู้มัน stack ได้เท่าไหร่อ่ะ แต่นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเพราะว่าผมมีอยู่ในฟาร์มอยู่ไปดีเลยฮะอันนี้ไงอันนี้ 20% ประมาณนั้นของผมก็คือใจฟาร์มก็จะเป็น 30% นะที่เพิ่มความเร็วอ่ะถือว่าดีมาก ออนเนี่ยก็ประมาณนี้เลยแต่นั่นแหละฮะส่วนวัวเนี่ยทุกที่ที่มันเดินไปเนี่ยในรัศมีของมันเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยผลเนี่ยโตเร็วขึ้น 1.5% 1.25 ก็คือต่างจากเจ้าตัวของแมวที่มันต้องนอนตัววัวเนี่ยสามารถที่จะ เดินไปไหนก็ได้แล้วในบริเวณนั้นเนี่ยมันจะ ไอ้นี่ขึ้นเลยถือว่าเป็นแมวเวอร์ชันอัปเกรดที่ใช้งานได้คล่องกว่าแล้วก็ดีกว่าครับเพราะงั้นเนี่ยอ่ะไว้ตรงนี้เลย ยิ่งอายุเยอะก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วขึ้นไปด้วยอะไรประมาณนั้นส่วนตัวของพวกเรนเดียร์2อันนี้เนี่ย ผมจะให้มันอยู่ในเกรดเดียวกับเจ้าตัวของกระต่ายนะอย่างเจ้าตัวที่มีลายจุดเนี่ยเวลาเราเก็บเจ้าตัวของเบอร์เบอรี่เนี่ยมันจะมีโอกาส 5% ที่มันจะไม่หายไปตอนเราเก็บฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาส 3% อันนี้ 5 อันนี้ 3 คือมันคือบลูเบอรี่อ่ะแล้วมัน 5% อันนี้ 3% ถามจริงตัวถัดมาเนี่ยอันนี้คือเป็นกรณีพิเศษมากเลยก็คือหมาฮะ2ตัวนี้เนี่ยผมจะให้ เอาจริงอยากให้ S นะเว้ย คือความสามารถของหมาเนี่ยทุกๆประมาณ60วิหรือ70วิเนี่ย มันจะขุดเมล็ด random ขึ้นมาซึ่งสามารถที่จะเป็นทั้งเมล็ดกากาอย่างแครอทหรือว่า โหดสุดอย่างพริกเนี่ยมันก็ขุดมาแล้วผมเจอกับตัวเองด้วยอันนี้ผมสาบานให้ฟ้าผ่าลงมาตรงหัวผมเลย <coughs> ว่าผมเนี่ยได้เม็ดพริก1เม็ดจากการที่หมามันขุด คือผมมีแค่2ต้นเว้ยแต่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมี3ต้น เนี่ย1 2 3ผมได้จาก1อันน่ะมาจากหมาแล้วผมจะเรียกว่าผมได้มะม่วงมาด้วย1ต้น1อันจากหมาแต่ผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ คือมันสามารถที่จะขุดเมล็ด random ขึ้นมาได้เลย แล้วแบบว่ามัน random อ่ะคุณก็รู้อ่ะแต่ว่าเจ้าตัวของอีเวนต์เนี่ยมันขุดมันไม่ได้เนาะมันจะได้แค่ของที่มันมีอยู่ในร้านค้าก็คือเนี่ยตามเนี้ย ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่เจ้าตัวของแครอทเอ้ยแต่ว่าอย่างอื่นผมไม่เคยเจอนะ ผมเคยเจอแค่แครอทบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ tomato กับเนี่ยพวก pepper น่าจะอันที่มันอยู่ในฟาร์มเราหรอมั้งคิดว่านะ เพราะงั้นเนี่ย มันเลยคือกรณีพิเศษมากๆอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันได้ง่ายสุดนะแล้วคือ มันก็ได้จะพึ่งดวงถ้าเกิดว่ามึงจะให้มันกลายเป็น rank สูงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงคุณไม่ดีเนี่ยคุณก็ได้แต่แครอทแครอทอะไรประมาณนี้เบอร์เธอค่อนข้างที่จะ ก้ำกึ่งอยู่ เพราะงั้นเนี่ยผมจะให้กรณีพิเศษแล้วกันก็คือ ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ผมเห็น สักยานามันมาพอสมควรก็คือมันจะมีโอกาสที่มันจะแปลงพืชผลในฟาร์มเรากลายเป็นทองเว้ยโดยมันจะเกิดขึ้นทุก5นาทีผมคิดว่านะมันก็ดีนะถ้าเกิดว่าในฟาร์มเราเนี่ยมีแบบคือเราจะทำแบบว่าอย่างนี้เลยสมมติว่าคุณได้เจ้าตัวของ dragonfly มาเนี่ย คุณโละของทุกอย่างในฟาร์มออกหมดเลยเดี๋ยวไว้แค่เจ้าตัวของต้น candy blossom แล้วคุณก็ให้ตัวเนี้ย เสกแต่ candy blossom อย่างเดียวเพราะว่ามันจะสุ่มไงมันไม่เลือกได้นะว่าเราจะให้ต้นนี้มันเกิดเป็นสีทองมันจะสุ่มทุก5นาทีแล้วถ้าเกิดว่าคุณใส่ master sprinkler godly sprinkler ไว้ทุกอย่างให้มันแบบว่า ผลโคตรใหญ่อะแล้วให้ตัวนี้เนี่ยมันเสกลงต้น candy blossom ให้หมดเลยเนี่ยทุกๆ5นาทีเนี่ยแล้วก็ AFK ไปเรื่อยๆแล้วทำต้นกลายเป็นสีทองแล้วบอกว่าเกิดเป็น mutant wet frozen shock อะไรประมาณเนี้ย รวยเละ อันนี้เลยดีมากๆเลยส่วนตัวของมดเนี่ยทุกครั้งที่เก็บผลไม้เนี่ยจะมีโอกาส 10% ที่มันจะ เก็บได้2ผล ก็คือคุณเคยเห็นแหละในคลิปก่อนที่ผมเล่นน่ะมันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะสมมติว่าเราเก็บมะม่วงอย่างเงี้ย1อันน่ะ เนี่ยอ่ะผมถือว่าผมเดินมาเก็บ candy blossom อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาส 10% ที่ผมจะได้อันเนี้ย2อัน ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าแตะได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะแต่คร่าวๆก็ประมาณนั้นฮะถามว่าดีไหมเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงทำ step ไอเนี่ยแล้วมา combo คู่กันน่ะมันจะ work อยู่เว้ยแบบอย่างที่ผมบอกไปเลยคือทั้งฟาร์มคุณไม่มีแค่แบบต้นแบบ candy blossom อ่ะแล้วก็ใส่ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยไปเหมือนกันน่ะก็คุณก็จะมีโอกาส 10% ที่จะเก็บแล้วมันจะได้2อันก็จะได้มูลค่าเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบว่าฟาร์มปกติเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันฮะส่วนลิง กับลิงธรรมดากับลิงขาวเนี่ย เวลาเราขายของในกระเป๋าอ่ะมันจะมีโอกาสที่ของที่เราขายไปแล้วอ่ะ มันจะกลับเข้ากระเป๋าสมมติว่าอ่ะผมได้อุ้ย candy blossom อันนี้คนราคาดีแน่เลยผมอยากจะขายอันเนี้ยผมก็กด sell this ปึ๊บ แล้วลิงเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทำให้ของที่เราขายเมื่อกี้เนี่ยมันไม่หายไปมันอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมประมาณนั้นส่วน silver เนี่ยก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น นี่ไงแมวตัวหนึ่งเอาไว้ใกล้กันเลยฮะ ส่วนแพนด้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นสายปลูกต้น bamboo หรือว่าต้นไม้ไผ่เนี่ยมันจะดีฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าไม่ได้ปลูกไม้ไผ่อ่ะอันนี้มันจะได้ประโยชน์เลยทันทีแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันได้มาจากไข่ใบไหนนะน่าจะเป็น exclusive ป่ะก็เก็บไว้แล้วกันอย่าเอาไปย่อยทิ้งนะส่วนหมูเนี่ยทุกๆ2นาทีเนี่ยมันจะสร้างออร่าขึ้นมารอบตัวแล้วถ้าเกิดว่าหมูมันไปใกล้ต้นไหนในออร่าของมันเนี่ยจะมีโอกาสที่ต้นนั้นเนี่ยจะเกิดผลไม้ที่เป็นเวอร์ชันแปลกๆขึ้นมาอย่างเช่นทองหรือว่า rainbow ฮะผมไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนอันที่มีอยู่แล้วหรือว่ามันจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมไม่รู้ คือ2นาทีเพราะงั้นเนี่ยมันก็ ไม่รู้สิมันดูใช้ง่ายกว่าเจ้าตัวของ Dragonfly เว้ยแต่ว่ามันจะแปลว่ามันจะไม่การันตีไงมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นเฉยๆในรัศมีของมันเพราะงั้นเนี่ย เอามานี้แล้วกันฮะ ส่วนเจ้าตัวของหมีเนี่ยทุกๆ90วินาทีเนี่ยจะมีโอกาส 10% ที่จะ แปลงผลไม้ที่อยู่รอบตัวมันให้กลายเป็นเวอร์ชั่นของ Frost หรือว่า Chill อ๋อเออว่ะเจ้าตัวนี้มันจะทำให้แบบเกิด Frost เกิด Chill เกิด Wet ได้ด้วยนี่หว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ดีมากนี่หว่าเออว่ะตอนแรกผมนึกว่ามันมีแค่ Glow กับเจ้าตัวของ ไอ้นี่เอ๊ะหรือ variant มันก็คือแค่ Glow กับ rainbow วะ variant version มันคือ ไม่ใช่เนาะมันคือ variant เฉยๆมันไม่ใช่ mutant Variant อ่ะเอาไว้ใต้แล้วกันฮะส่วนตอนนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะจำกัดอยู่แค่เจ้าตัวของ Chill กับ Frost อันนี้เนี่ยมันจะเกิดได้ทุกอันเลย ส่วนเจ้าตัวของ แมลงมันชื่อว่าแมลงอะไรวะมันชื่อว่าแมลงอะไรอะ mantis ก็ความสามารถเหมือนกันกับหมูเลยแต่ว่าเวลาเนี่ยจะน้อยลงกว่าก็คือทุกๆ80วิเนี่ยเจ้าตัวของ mantis เนี่ยจะภาวนา10วิแล้วรัศมีของมันเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดเจ้าตัวของ variant ของ fruit ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ใช่ทำให้มันเกิดขึ้นแบบว่าสมมติว่าในฟาร์มของเราอ่ะมันมีแบบว่ามันมีอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้อยู่อย่างนี้เลยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะกลายเป็น wet กลายเป็น frost กลายเป็น chill กลายเป็นช็อกกลายเป็นทองกลายเป็น rainbow แบบอยู่ๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยอะไรประมาณนั้นอ่ะผมคิดว่านะคือมันอธิบายค่อนข้างที่จะกำกวมเพราะงั้นเนี่ยผมเลยต้องมาแปลอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเข้าใจแล้วก็ น่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่ง ก็มันใช้ได้ง่ายกว่าตัวของหมูเพราะว่าหมูมัน90วิแล้วมันจะอยู่รัศมีของมันแต่อันนี้เนี่ยมัน ก็เหมือนกันนี่หว่า เอามึงอยู่ใกล้ๆกันเลยงั้นอ่ะ เจ้าตัวของหน้าเนี่ยตอนแรกมันทุกๆ2นาทีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันโดน buff แบบโหดมากๆแล้วทุกๆ15วินาทีเนี่ยเจ้าตัวของหน้าจะรดน้ำพืช น่าจะบริเวณของตัวมันนะทุกๆ15วิ มันเกิดขึ้นโคตรถี่เลยนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อถังน้ำอีกต่อไปถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงตัวนี้ฮะมันก็คือเจ้าตัวของ water can น่ะมันก็คือเจ้าตัวของอันนี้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  ซึ่งมันน่าจะเป็นแบบว่ารัศมีของตัวมันมั้งก็คือเหมือนกับว่าเราได้ถังน้ำมาฟรีๆโดยที่ไม่ต้องไปเสียไปตังค์ซื้ออีกแล้ว ประมาณนั้นส่วนเจ้าตัวของหอยทากเนี่ย เหมือนกับว่าตอนนี้ที่เขาคุยกันใน Discord มันจะ bug อยู่นะผมก็ลองใช้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่เกิดผลของมันน่ะหอยทากเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop เมล็ดจากที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% อย่างตอนที่เราเก็บปกติพวกเก็บพวก mango เก็บพวกแบบว่า coconut อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่มันจะเกิดผลของมัน drop มาอยู่แล้วก็คือมันคือ mechanic ของเกมที่มันเพิ่มเข้ามาแต่ว่าตัวของหอยทากเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นเพิ่มให้ น่าจะใช้ไม่ได้กับตัวของอีเวนต์นะ น่าจะใช้ได้ให้กับตัวของพืชผลปกติที่มาซื้อขายได้ในร้าน แต่ว่าตอนนี้ bug อยู่มันก็ว่าความสามารถของมันมันจะใช้ไม่ได้ผลน่ะหรือมันก็แค่ได้ผลนั่นแหละแต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้น 5% นะเราก็เลยไม่เห็นความต่างฮะเพราะงั้นเนี่ยอ่ะตรงนี้แล้วกันส่วนตัวของเต่าเนี่ยจะทำให้สปริงเกอร์ทุกอันเนี่ยใช้ได้นานขึ้น 20% ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ basic ง่ายๆเลยส่วนตัวของเม่นเนี่ยจะเพิ่ม 1.5% ที่จะทำให้ พืชผลประเภทหนามเนี่ย ขนาดใหญ่ขึ้นก็คือขนาดใหญ่ขึ้น 1.5% เลยนั่นแหละฮะแล้วพืชผลประเภทหนามเนี่ยในเกมตอนนี้มีอะไรบ้างเท่าที่ผมเห็นก็จะมีแค่แคคตัสอันเดียวนะ มันมีอื่นที่บอกว่าพืชผลประเภทหนาม มันมีแค่แคคตัสอันเดียวอ่ะเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าคุณเน้นปลูกไปที่ต้นแคคตัสหรือว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยมันก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย ส่วนตัวของตัวตุ่นเนี่ยทุกๆ80วินาทีเนี่ยจะขุดลงไปใต้ดินแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เป็นสปริงเกิลหรือว่าเป็น พืชผลที่มีมูลค่าขึ้นมาอันนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะมันบอกว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะได้เป็น sack อ่ะก็คือพืชผลนั่นแหละที่มีมูลค่ากับสปริงเกิลมาสุ่มด้วยอาจจะได้เป็น basic สปริงเกิลส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้ทุก80วิหรือจะได้เป็นผลไม้กากๆเอามาขาย ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ ประมาณนี้ส่วนตัวของกบเนี่ยสองอันนี้ผมรู้สึกว่ามันดีมากมันดีทั้งคู่เลย กบตัวสีเขียวเนี่ยทุกๆ20นาทีเนี่ยจะ random สุ่มทำให้ต้นไม้สักต้นหนึ่งหรือว่าในรัศมีของมันเนี่ยโตเร็วขึ้น20ชั่วโมง24ชั่วโมง หมายความว่ายังไงฮะสมมติว่าคุณเนี่ยมีต้นโกโก้นัทอยู่ซึ่งมันคือต้นที่โตช้าที่สุดในเกมนี้ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราปลูกไป1ต้นอ่ะปลูกไว้ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องรอ7ชั่วโมงอ่ะเพื่อที่จะให้มันโตเต็มที่อ่ะแล้วตัวของกบเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้มันเนี่ยโตขึ้นเลยทันทีเลย คือ มันจะเพิ่มเวลาเข้าไปใน24 ชั่วโมงอะแต่ว่าต้นนี้มันใช้เวลาแค่6-7 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะก็คือมันจะโตทันทีเลยประมาณนั้น ส่วนเจ้าตัวของสีฟ้าเนี่ยก็จะลดเวลาเหลือแค่15 นาทีทุกๆ15 นาทีอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวของนกฮูกทั้งสองอันเนี่ยก็จะเพิ่ม EXP ที่สัตว์เลี้ยงในฟาร์มของเราเนี่ยได้มากขึ้น อันนี้ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าทำให้สัตว์ของเราเนี่ยโตเร็วขึ้นฮะ พอโตแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถของมันให้มันดีขึ้นอ่ะ อันนี้ผมว่าดี ส่วนกีวีเนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ ทุกๆ 60 วินาทีเนี่ยจะทำให้ไข่ในฟาร์มของเราเนี่ยโตเร็วขึ้น 20 วิ อ่ะผมให้เดียวกันกับไก่แล้วกันเพราะว่ามันก็คือประเภทเดียวกันอะเนาะ ประมาณนั้น แต่มันจะไม่ใช่passive มันจะแบบว่าโตเร็วขึ้น 20 วิอะไรประมาณเนี้ยทุกๆ 60 วินาที ส่วนตัวของ rare ที่สุดในอีเวนต์ใหม่ล่าสุดก็คือ raccoon เนี่ย อันนี้ไม่อย่างปั่นอะไม่โคตรปั่นเลย ที่ผมไปอ่านมาก็คือทุกๆ 15 นาทีเนี่ยเจ้าตัวของ raccoon เนี่ยจะ เคลื่อนย้ายไปที่ฟาร์มของคนอื่น แล้วไปขโมยพืชผลหนึ่งอย่างในฟาร์มของคนนั้นมา แล้วก็เอามาให้เรา <laughs> ผมรู้สึกว่ามันฮาดีอ่ะมันดีไหมมันน่าจะดีนะ แต่มันขโมยแบบสุ่มอ่ะมันไม่ได้ขโมยของที่ rare ที่สุดอ่ะเออมันไม่ได้เจาะจงว่ามันจะขโมยของที่มีมูลค่ามากที่สุดอ่ะ มันจะไปก๊อปอ่ะมันจะไปก๊อปมาให้เราฟรีๆเพราะงั้นเนี่ย มันเลยค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงดวงอยู่นะเออ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แบบคนเดียวเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีประโยชน์เลยนะเจ้าตัวของอันเนี้ย เพราะงั้นเนี่ย นี่ก็จะเป็น tier คร่าวๆของผมนะครับอีอีอี อย่างที่บอกไปเลยว่าเจ้าตัวของ tier นี้เนี่ยจัดขึ้นมาตามความเข้าใจแล้วก็ความรู้สึกของ คนจัดล้วนๆตามผมล้วนๆเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้จะมีสัตว์ทุกตัวนะแล้วก็บางตัวเนี่ยผมก็แค่ไปอ่านแล้วก็ไปเห็นมาเท่านั้น ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าทุกตัวเนี่ยมันดีแตกต่างกันยังไงหรือว่าบางตัวเนี่ยความสามารถอาจจะดูแปลกๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาใช้ถูกวิธีเนี่ยอาจจะดีก็ได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือตัวของไอ้ไหนวะไอ้นี่กับไอ้ เชี่ยมันไอ้ไหนวะนี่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 แบบ combo สุดๆเลยก็ประมาณเนี้ย ผมให้เพิ่มอีกก็คือลิงด้วยเอาลิงไปด้วย เนี่ย ประมาณว่าเราในฟาร์มของเรามีแค่ต้น candy blossom แล้วก็ใส่อันนี้ AFK ไปเลยทั้งต้นปุ๊บเป็นสีทองอันโคตรใหญ่เลย แล้วเราก็ใส่มดเข้าไปในฟาร์มของเราอีกเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยทุกครั้งที่เก็บเนี่ยจะมีโอกาสที่มันจะเก็บได้2อัน แล้วเราก็ใส่ลิงเข้าไปด้วยทุกครั้งที่ขายเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันจะขายแล้วมันจะไม่หายไปเลย แล้วก็ขายได้2รอบอะไรประมาณเนี้ยนั่นเลยฮะมันเลยเป็น combo ที่มันจะใส่ได้ดีมากถ้าเกิดว่าคุณคิดออกมาแล้วบอกว่ามันทำได้ผลนะ ซึ่งเจ้าตัวของ tier list นี้เนี่ยก็จะช่วยตัดสินใจในเรื่องของ ความรู้สึกว่าเอ้ยอันไหนมันดีกว่ากันอันไหนมันแรงกว่ากัน เพราะว่าผมเนี่ยจะพูดอธิบายสรรพคุณของแต่ละตัวด้วยนะว่ามันดีแย่ต่างกันยังไง เพราะล่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องสนใจหรอกฮะมือตัวไหนก็ใส่ไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอายุครบ 20-30 เนี่ยคุณก็เอาไปย่อย สามารถที่ทำให้เราเนี่ยเสกสัตว์ได้เพิ่มเติมหรือว่าฟักไข่ได้เพิ่มขึ้นประมาณนั้น มันก็เลยไม่มีตัวไหนดีหรือแย่ นี่กูตบหัวให้รูปหลังโชว์เลยนะ ก็จะเห็นได้ว่าคนที่ผมให้ใน tier กากสุดเนี่ยมันเป็นประเภทที่ว่าเก็บอันนี้ราคาดีขึ้น เก็บอันนั้นเก็บได้อีก แล้วมันเป็นแบบพืชผลเจาะจงที่มันไม่ได้ราคาดีอะไรขนาดนั้นน่ะ อย่างอันนี้ก็ bamboo อย่างอันนี้ก็บลูเบอร์รี่ อย่างอันนี้ก็แครอทอะไรประมาณนี้มันเลยเฉยๆ ประมาณนั้นครับผมบ่นมาเยอะแล้ว และนี่ก็จะเป็น ขอเข้าไปยืนหน่อยได้ลุงนะ ขอยืนข้างๆนะลุงนะ และนี่ก็จะเป็นการจัด tier list ของผมจอห์นชาวไร่ ผู้ที่ได้ประสบการณ์มาจากลุงแลบเฮลแลบเฮล เรื่องของสัตว์ที่ ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีในฟาร์มเนี่ยผมก็พูดได้หมดแล้ว เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบใจเนี่ยมาด่าลุงคนเดียวแล้วกันนะฮะเข้ามาในเกมได้ก็มาด่าลุงได้ฮิฮิผมไม่ผิด งั้นในสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคนที่อยากลองก็ดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยไปอีกหนึ่งเกมไปถือว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตรัวๆมากเลยฮะอาทิตย์หน้าก็จะมีอัปเดตอีกแล้วอะตอนนี้ถือว่ากำลังหวานๆเลยฮะกำลังแบบว่าขยันเลยตอนนี้ดิวอะแต่คนได้ข่าวมาก็ว่าเขาจะขายไปให้ค่ายเกมนั้นแล้วนะเกมเนี้ย สำหรับวันนี้ผมจอห์นชาวไร่และลุงแลบฮิลเนี่ยขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมเจอกันครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะลุง เดี๋ยวคืนนี้ผมไปหาที่บ้าน